สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนครับก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่หมากรุกไทยฆราวาสผู้ใฝ่รู้นะนี่เจอกับยอดเซียนเหนือเซียน ผมเป็น เซียนหมากเหนือเทวะ แล้วตาเดินนี้เขาก็ไม่เดิน คือเขาจะเอายังไงเขาแน่แน่กันแน่วะเนี่ย เฮ้ยพี่ไม่เดินจริงเหรอเนี่ย พี่เดินซะหน่อยดิพี่โอเคก็เดินมาแล้ว เดินเบี้ยนะเดินเม็ด เดินปุ๊บ ขึ้นหมากไวมาก โอ้โหไวมากแม่นมาก เฮ้ยต่างฝ่ายต่างแม่นว่ะ เฮ้ยจ้ะแม่น แม่นอะไรแม่นแล้ว <laughs> บุกแล้ว บุกแล้วแบบ ชิงจังหวะทิกกี้ก่อนนี่ทิกกี้ก่อน ชิงจังหวะบุกเสยเข้าไป ชิงจังหวะกินก่อน กินก่อนเอาหน้าเบี้ยนะครับ กินอีกทีเอาหน้าเบี้ยอีกทีนึง กินอีกทีเอาหน้าเบี้ย เดินให้เป็นแท่นหมากไหมเดินให้มันคล้ายๆแบบทรงหมากม้าเทียม นี่ มีแท่นหมากเขาเรียกว่าแท่นหลอกโอ้โหนี่สไลด์เข้ามาเลยบุกมาอย่างเซียนเลยทุกคน คือเซียนแท้ว่ะ เอาจริงสตันเหมือนกันนะเนี่ยเดี๋ยวเขาจะเอาเรือเข้ามาอีกลำ เพราะงั้นผมกินเลี้ยงให้ม้าเขาถอยไปดีกว่า โอ้โหดูความบุกเดี่ยวเสียวทั้งกองทัพของเขา แป๊บ หน้าขุนผมนี่ไม่มีอะไรปลอดภัยเลยเนี่ย ว่ากันตามตรงนะเนี่ย เดี๋ยวเขาจะเอาเรือมาอีกลำแน่ผมดูแล้ว โอ้ บุกอะไรขนาดนั้นวะพี่ โอ้ หิวมาจากไหนวะนะ เห็นผมเป็นเซเว่นไงวะนะ หิวเมื่อไหร่ก็แวะมาเซเว่นอีเลเว่นเหรอนะฮะ <laughs> พี่เห็นผมเป็นอะไรพี่เห็นผมเป็นเซเว่นหรือเปล่า อะไรมันจะขนาดนั้นวะ นะเผื่อได้หวาดเสียวนะเผื่อได้ลุกคาดกินเรือนะให้มันมีหวาดเสียวกันบ้างนะโอเคก็ถอยนะ เขาไม่ เขาให้มันมีการหวาดเสียวกันบ้าง ทีนี้ผมได้ละผมได้ตาขึ้นขุนละผมจะขึ้นตรงๆใช่ไหม แต่ทีนี้ การบุกของเราต่อไปจะบุกยังไงเดี๋ยวเขาจะแทงเบี้ยไล่ม้าโอเค ผมว่าน่าจะขึ้นขุนตรงๆนะเขาแทงเบี้ยไล่ม้ามาตามสูตรนะครับตามแผนการที่เราได้บิวเอาไว้เราน่าจะถอยม้าลงตานี้เพื่อป้องกันเข้าม้ามาไล่เรือนะตามล็อก เขาจะต่อ something อะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นใช่ไหม เราอาจจะก่อกวนเขาด้วยเรือกดไหมอ่ะก่อกวนนะก่อกวนด้วยเรือกด เขาถอยม้ามาทำท่าจะลุกโค้งลุกคาดโอเคตานี้ผมอาจจะยอมรับว่าผมอาจจะโง่เองนะ ผมอาจจะต้อง ขยับ ดีกว่า <laughs> ขยับก็ได้วะ อะไรกันนักกันหนาวะพี่ขยับก็ได้อะ มีอะไรอีกไหมอ่ะ พี่มีอะไรของพี่อีกไหมอ่ะ พี่จัดเลยจัดชุดใหญ่มาเลย จัดชุดใหญ่มาให้ผมเลยอ่ะ มีอะไรให้ได้หวาดเสียวพี่ก็จัดมาเถอะ มีไหมอ่ะ จะล้วงเข้ามาแล้วอาจจะล้วงแล้วจะล้วงนะครับ เขาทำท่าจะล้วงเข้ามาแต่ตานี้เขาผมว่าเขาน่าจะพลาดแล้วล่ะนะชัวร์ 1,000,000% พลาดแล้ว blunder นะ ขออนุญาตลุกนะยุกทีนึงก่อน ยุก เสร็จม้าตาย blunder นะ <laughs> อีกฝ่าย blunder โอ้โหหวาดเสียวอยู่เหมือนกันนะ ขึ้นหมากเพราะว่ามันเป็นหมากไร้รูปมากๆเลยอ่ะถ้าเพื่อนๆสังเกตตอนต้นเกมมันไม่มีทรงมันไม่มีอะไรให้เราได้ยึดเหนี่ยวจิตใจเลยเกมเนี้ย คือเขาจะกะว่าจะบุกศาสตร์ มั่วเข้ามาอย่างเดียวเลยอ่ะ แบบนี้ยังพอได้นะยังเป็นต่อโคนโตหนึ่งนะ เป็นต่อโคนโตหนึ่งก็ยังพอทนนะยังแต่ว่ายังไม่ได้เป็นต่อขนาดนั้นหรอกครับแค่โคนตัวเดียวเองไม่ได้เยอะอะไรนะ <laughs> แค่โคนตัวเดียวเองนะผมรู้สึกว่ามันน้อยไปหน่อยอะไรเงี้ยครับ เนี่ยน้อยไปหน่อย ทิมเบี้ยมาบล็อกก่อนนะ เผื่อเขาจะเอาม้ามาอีกนะผมไม่ให้แล้ว เขาจะเอาไปเอาม้ามาวนไล่ตรงนู้นละ ไปวนไล่ตรงนู้นใช่ไหมทีนี้ ถ้าผมขึ้นเรือไปเขาจะถอยโคนหรือเปล่า นี่ถ้าผมขึ้นเรือมาเขาเดินม้าไม่ได้แล้วแน่นอนนะเดินม้าไม่ได้แล้วหนึ่งอัตรา โอเคเขามาตานี้เราก็อาจจะ กดไหมกดนะทำท่าจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ ให้เขาได้ หวาดเสียวเล่น เป็นผมหวาดเสียวนะจริงๆ กดผมเช่นกัน ต่างฝ่ายต่างกดดัน ผมว่าถ้าเราสู้ด้วยตัวหมากที่มากกว่าเราน่าจะชนะได้อย่างง่ายดาย ชัวร์ เนี่ยกดดันด้วยกำลังที่มากกว่าโคนตั้งตัวหนึ่งนะ ต่อทิ้งไปนะสุดท้ายเราจะเหลือโคนเนี่ยครับพอเราเหลือโคนเราก็ไปเก็บเบี้ยสักตัวหนึ่งก็เท่ากับเหลือโคนเบี้ยก็น่าจะเพียงพอต่อการชนะนะ เจ๋งว่ะทุกคน หรือจริงๆแล้วเราโยนม้าไปก็ได้นะเมื่อกี้ ไม่มีเสียงงื้อด้วย <chuckles> เราอาจจะโยนม้าไปก็ดีเหมือนกันนะเกิดเขาเอาโคนกินเราโคนเข้าไปปั๊มไง แบบนี้จะสบายกว่า โอ้แบบนี้นี่แจ่มเลย โอ้โหได้ตาเดินนี้นี่ผมว่าแจ่มแมวเลย โอ้ ซีด ผมบอกเลยว่าซีด ลุกถ้าเรือลุกใช่ไหม เรือกินลุก เขาต้องถอยขุน ถ้าเรือกินเรือเขาจะเอาม้ากิน โอเคผมได้คำตอบแล้วผมต้องยุกแบบนี้พอผมยุกแบบนี้เสร็จเนี่ยก็ ถอยกลับมาต่อ ถอยกลับมาต่อได้ไหมถอยกลับมาต่อเขาจะขึ้นขุนมาตามปกติโอเคเราถอยกลับมาต่อดีกว่าชัวร์ๆนะ ก็เบี้ยเขาขาดเรือเขา ไม่ดีอยู่นะ โอเคตานี้เราคงต้องกินเรือเขาแล้วมั้ง ให้มันจบๆกันไป ให้มันจบๆกันไปทุกคน มาไงอีกถ้าเขาขึ้นโคนมาผมบอกเลยผมกินละ ล้อเล่น กินเบี้ยก่อน ยุก ยุก ยุกอีกที ยุกอีกที ยุก ยุกอีกทียุกอีกทีปึ้ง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  ผมว่าเราน่าจะเคลียร์ง่ายๆนะ ผมไม่รู้ว่าแบบนี้เรียกเคลียร์ง่ายเคลียร์ยากนะผมชอบแบบนี้ ผมสะดวกแบบนี้ <chuckles> แบบนี้สวยกว่านะสวยสุดแล้วสำหรับผมผมชอบ ยุก เรียบร้อย เรียบร้อย กินนะฮะทุกคน ได้ลูกพาดกินโคน โอเคเขายอมทันทีเลยนะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะและอย่าลืมเนี่ยอุดหนุนหนังสือกันได้นะ คู่มือหมากรุกไทยนะฉบับม้าโยงขวาสู้กับม้าเทียมเบี้ยคู่กลางนะตอนนี้ออกมา2เล่มแล้วนะครับณวันที่ลงคลิปเนี่ยคิดว่าเล่มที่2น่าจะออกแล้วเนี่ยนี่คือเล่มที่2นะเป็นท่าไม้ตายเล่มที่1อ่ะเป็นท่าที่ มันจริงๆมันเป็นท่าที่พัฒนาแล้วมันจะบอกว่าท่าปกติก็ไม่ได้ แต่มันเป็นท่าที่ทุกคนควรจะรู้เล่มถ้าคิดว่าจะซื้อเล่มใดเล่มหนึ่งซื้อเล่มหนึ่งก่อนนะถ้าชอบแล้วค่อยอ่านเล่ม2นะสามารถ ก็เอาไปเล่นกันได้นะใครสนใจก็อย่าลืมอุดหนุนกันด้วยนะสำหรับในคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับนะครับบ๊ายบายเจ้าทุกคน ให้ของขวัญสุดพิเศษกับตัวคุณด้วยชุดหมากรุกกระดานไม้พับ ผลิตจากวัสดุอย่างดีมีกระดานพร้อมตัวหมาก ราคาเพียง 790 บาท รวมค่าจัดส่งครับผม